สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ที่มาดามเปิ้ลมาสอนเพื่อนๆแบบนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เลยนะคะ มีเพื่อนๆเขาอยากจะให้มาดามช่วยทำเมนูนี้ให้ดูหน่อยนะคะ ก็เป็นเมนูปั่นง่ายๆอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะสำหรับบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตปั่นนะคะ มาดามทำยังไงเหรอนะคะ ช่วยทำให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ได้เลยเดี๋ยวมาดามทำให้ดูนะคะสำหรับบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราไม่ต้องใช้แก้วชงเนาะแล้วมาดามมาวางไว้ทำไม <laughs> เอามาเราใส่ในเครื่องปั่นเราไปเลย เราไม่ต้องใช้แก้วชงนะคะ เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเริ่มแรกเลยมาดามจะใส่บลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ติ่งฟงนะมาดามใส่ลงไปที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆเพื่อนๆเพิ่มหวานลดหวานได้นะคะ มาดามเริ่มต้นที่ ห้าสิบมิลลิลิตร อ่ามา ใส่มาเลย จากนั้นนะคะ มาดามจะใส่ตัวนมข้นหวานนะคะ มาดามใส่นมข้นหวานลงไป สามสิบมิลลิลิตร ค่ะเพื่อนๆ นมข้นหวานนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ สามสิบมิลลิลิตร มา จากนั้นมาดามจะใส่ตัวนมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดมาดามจะใส่ลงไปที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ หกสิบ นะ มา อ่ะ อ่ะทีนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันหนืดจนเกินไป มาดามจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ น้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละนะคะ น้ำเปล่าคุณจะเอาน้ำร้อนก็ได้น้ำปกติก็ได้นะคะ มาดามใส่ลงไปที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะ อ่ะมา คราวนี้ก็ตักน้ำแข็งเลยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนเนาะ ตักน้ำแข็งเลยหนึ่งแก้วพูนๆนะคะเพื่อนๆ ใส่มาเลยค่ะ หนึ่งแก้วพูนๆนะ อ่ะ เตรียมปั่นเลยจ้า เมนูที่ง่ายแสนง่ายมาเลย เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะจ๊ะ โอเค มา คราวนี้นะคะ จะถึงช่วงเวลาที่เราจะใส่ตัวโยเกิร์ตนะคะ มาดามใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติไม่ไม่ต้องเอารสนั้นรสนี้มาเลยใช้รสธรรมชาตินะเพื่อนๆ อ่ามา มาดามจะตักลงไป สองสาม ช้อนเนี่ยลองก้นแก้วก่อนนะคะ อ่า ประมาณนี้นะ อ่าดูเพื่อนๆดูนะคะ คนไหนที่ยังไม่เคยทำเนาะ บางคนก็จะมีคนใหม่ด้วยไง อ่าเนี่ยประมาณเนี้ย เพื่อนๆก็ทำให้มันอย่างเงี้ย เออ ให้มันเป็นลวดเป็นลายอะค่ะ นี่ อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอา น้ำปั่นที่เราปั่นนี่แหละมาใส่มา ใส่ลงมา ใส่มาเลยค่ะ จากนั้นอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ อ่ะเราก็ใส่ตัวโยเกิร์ตลงไปอีก ใส่โยเกิร์ตลงไปเป็นชั้นๆนะคะเพื่อนๆทำเป็นชั้นๆไปนะคะเพื่อนๆก็ทำเป็นชั้นๆแบบนี้เนาะ อืม ตรงนี้มาดาม ใส่ตัวซอสซอสบลูเบอร์รี่ลงไปด้วยนะคะชั้นที่สองมาดามจะใส่ซอสบลูเบอร์รี่ตกแต่งไปนิดหน่อย อ่าใส่ลงไปหน่อย แล้วก็ใส่ตัวนี้ค่ะ ใส่น้ำปั่นเราไปเป็นชั้นแบบนี้แหละค่อยใส่ลงไป อืม ก็ใส่แบบนี้ทำทำไปจนเต็มแก้วอะค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมแล้วมาดามก็เหมือนเดิมค่ะใส่ซอสบลูเบอร์รี่นะคะ ใส่ตรงขอบขอบแก้วอะค่ะเพื่อนๆอืม ใส่ขอบขอบแก้วลงไป เนี่ยมันก็เริ่มได้แล้วเห็นไหม แป๊บเดียวไม่ยากเลยเพื่อนๆเนี่ย ตรงเนี้ย เพื่อนๆก็ ใส่โยเกิร์ตลงมา เนี่ย แก้วนี้มาดามขายสามสิบห้านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆขายเท่าไหร่ถ้าพื้นที่ดีหน่อยขายสี่สิบได้นะ แก้วนี้ขายสามสิบห้าอ่าก็ราดซอสลงไป นะเนี่ยมันก็ได้ละเพื่อนๆในฝาปิด อ่า ก็ได้มาละเห็นไหมนี่ไงบลูเบอร์รี่นะคะเป็นสูตรบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตปั่นนะคะที่มาดามทำให้เพื่อนๆดูนะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะมาไหนขอรีวิวหน่อยค่ะ ขอเช็ดโต๊ะก่อนนะจ๊ะหกเลอะเทอะได้เวลารีวิวนะคะสำหรับวันนี้อยากจะชิมเหมือนกันไม่ได้ชิมนานแล้วเมนูนี้อ่ะไหนชิมซิ อืม อร่อยเพื่อน อร่อยปรบมือให้ตัวเองเลยอร่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ จะลดหวานจะเพิ่มหวานได้นะคะเพื่อนๆไปลดหวานที่นมข้นนะคะไม่ไม่ลดหวานที่ตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวชูโรงให้เรามันจะหอมบลูเบอร์รี่นะคะถ้าลดหวานเป็นลดที่นมข้นนะคะโอเคนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ